สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกต้อยติ่งม่วงสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะนี่นะคะแบบไม่ง่ายประหยัดริบบิ้นกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 30 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้นแล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะเส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะเราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไปสานทับเหรียญทั้ง 4 ด้านเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง 4 ด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานจะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งไปในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านบนนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่างขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหน้ากลีบนี้เลยนะคะนี่นะตรงฐานนะ ริบบิ้นเจาะมาตรงกลางแบบนี้นะคะค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะนี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกต้อยติ่งม่วงสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ